ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Santaya Technology Channel คลิปนี้จะเป็นซีรีส์ที่ 11 แล้วนะครับ ในการเรียนรู้เกี่ยวกับวงจรอิเล็กทรอนิกส์ในโปรแกรม Tinkercad อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่เราจะเรียนรู้กันในคลิปนี้ก็คือสวิตช์เลื่อน หรือ slide switch นะครับ ชื่อที่เรียกกันใน วงการอิเล็กทรอนิกส์ อันนี้คืออุปกรณ์ตัวจริงที่เราพบเห็นในวงจรอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ก็จะมีขาของอุปกรณ์นะครับ ขา 1 คือริมซ้ายสุด ขา 2 คือขา common ขากลาง ขา 3 ตรงนี้จะเป็นจุดที่เขายึดกับแผ่นวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ภายในเขาก็จะมี ขาอุปกรณ์นะครับอยู่ 3 ขาตามรูป ปกติเขาก็จะ on ก็คือเปิดวงจรอยู่ นะครับ จากตัวอย่างก็เป็นการเลือกที่ขา 2 กับขา 3 เวลาต่อไปใช้งานให้ต่อที่ขากลางขา common กับขาริมนะครับ อย่างเงี้ยต่อวงจรอยู่ เมื่อถูกเลื่อนมาที่ขา 2 กับขา 3 เขาก็จะปิดวงจร ถ้าไปต่อในวงจรการใช้งานของวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ กระแสไฟฟ้าก็จะไหลผ่านได้นะครับ ก็คือ short circuit กรณีที่สมมติเราต่อขาริม ขา 1 กับขา 2 นะครับ ต่อขา 1 กับขา 2 ไปใช้งาน ก็คือ สวิตช์ก็ถูกเลื่อนมาที่ตำแหน่งนี้นะครับ ขา 1 ขา 2 ใช้งานปกติก็เปิดวงจรอยู่ เมื่อเลื่อนก็ถูกปิดวงจรนะครับ กระแสไฟฟ้าก็จะไหลผ่าน short circuit นะครับ ขา 1 ขา 2 ไปใช้งานได้ ถ้าต่อขา 1 กับขา 3 ไปใช้งานอย่างนี้ไม่ถูกต้องนะครับ เวลาต่อใช้งานให้ต่อขา 1 กับขากลางหรือขากลางกับขา 3 นะครับ เรามาดูอุปกรณ์จริงในโปรแกรม Tinkercad ตอนนี้เราอยู่ในส่วนของ Component Basic อยู่ ไปที่ ขวามือนะครับ ไปที่รูปของอุปกรณ์ Slide Switch ก็คือสวิตช์เลื่อน ให้คลิกลงไปครับ คลิกเมาส์ลงที่ชิ้นงานของโปรแกรม Tinkercad เมื่อคลิกที่อุปกรณ์นะครับ เราจะเห็นว่า Pop up ขึ้นมา Slide Switch Name 1 ก็คือสวิตช์เลื่อนตัวที่ 1 นำตัวชี้เมาส์มาชี้ที่ขาซ้ายสุดนะครับ ขาที่ 1 ก็คือ Terminal 1 ขา 2 คือขา Common นะครับ ก็คือขาร่วม ขา 3 ก็คือ Terminal 2 นะครับ ด้านภายในของอุปกรณ์นะครับ ตรงนี้ ก็คือ จะมีจุดของ ขา1ขา common ขา2หรือขา3นะครับ จากจะเห็นว่าตัวนี้รูปเรา ช็อตวงจรกับระหว่างขา1กับขา2เวลาต่อใช้งานก็คือต่อขา1กับขา2ไปใช้งาน ตรงนี้เขาปกติเขาก็จะเปิดวงจรอยู่เมื่อเลื่อนมาที่ตำแหน่งนี้นะครับ ขา1กับขา2ก็จะ short circuit นะครับ กระแสก็สามารถไหลผ่านได้นะครับ สมมติ เรากดที่ Start Simulation นะครับ ที่ปุ่ม Play ตัวนี้ครับ เพื่อที่จะลองเลื่อนสวิตช์ ไปที่ขา 2 กับขา 3 นะครับ คลิกที่ Start Simulation สังเกตเมื่อคลิกที่สวิตช์เลื่อนนะครับ ก็จะถูกเลื่อนมาที่ตำแหน่ง ขวามือนะครับ ก็คือ อันนี้คือขา 1 ขา 2 ขา 3 ก็คือต่อระหว่างขา common ขา 2 เข้ากับขา 3 นะครับ ถูกเลื่อนมาที่ ขา 2 ขา 3 ตรงนี้ปกติ เขาก็เปิดวงจรอยู่ เมื่อเลื่อนตำแหน่งมาตรงนี้ขา 2 ขา 3 ก็ short circuit กระแสไฟฟ้าก็สามารถไหลผ่าน นะครับได้ คลิกที่ อุปกรณ์อีกครั้งหนึ่งเขาก็จะเลื่อนมาที่ขา 1 ขา 2 นะครับ คลิกอีกครั้งหนึ่งก็จะเลื่อนมาที่ ขา 2 ขา 3 ถ้าต้องการหยุด simulation จำลองการทำงานก็คลิกที่ stop อันนี้ก็คือการทำงานที่ถูกต้องนะครับ เวลาใช้งานให้ต่อขา 1 กับขา common นะครับ ไปใช้งานคู่นี้นะครับ หรือ จะต่อ คู่ขา 1 กับขา 3 นะครับ ขา 2 กับขา 3 นะครับ ขา common กับขา 3 ไปใช้งาน อย่างนี้นะครับ ก็คือ ให้ต่อขาริม 1 หรือ 3 ก็ได้นะครับ ห้ามต่อแบบนี้นะครับ ถ้าต่อแบบนี้ก็คือวงจรไม่ถูกต้องนะครับ ไม่ทำงาน ก็คือขา 1 ขา 2 ขา 3 ถ้าต่ออย่างเงี้ย ก็คือไม่ถูกต้องนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ในการเรียนรู้อุปกรณ์สวิตช์เลื่อนนะครับ ในโปรแกรม Tinkercad เดี๋ยวเราจะมีซีรีส์ต่อไปนะครับ ในนำเสนออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในโปรแกรม Tinkercad ต่อไปนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนสมาชิก เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่channel ของเรารบกวนสมาชิกกดติดตาม Subscribe และสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไป พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ